ตอนนี้ทุกคนแม่งเดือดร้อนไปหมด ไอ้ทรัมป์แม่งมีข้อเสนอที่ทราบมา 3-4 ข้อ และ 3-4 ข้อเนี้ย ทักษิณชินวัตรมันรู้อยู่แล้ว มันรู้อยู่ แต่มันไม่กล้าพูด เพราะมันรู้ว่าถ้ามันพูดเมื่อไหร่ มันแสดงจุดยืนเมื่อไหร่บ้านแตกทันที เพราะฉะนั้นแล้ว 28 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ มันเป็นเรื่องจิบจิบคนไทยทั่วประเทศไทยแม่งจะลุกฮือกันทั้งประเทศ เพราะไอ้ทักษิณนั่นแม่งทรยศต่อชาติ แล้วมันกำลังคิดว่าจะทรยศต่อชาติยังไง ถึงจะเนียน มันพลาดไปแล้วเรื่องไอ้ฮุนเซนไอ้สมเด็จจากนรก ไอ้ทรัมป์มันบอกงี้ กระแสมันมา4ข้อ ข้อแรก มันบอกว่าให้ปล่อยตัวอาจารย์ฝรั่งพอลเชมเบอร์ ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร มึงบอกช้าไปแล้วเพราะอัยการสั่งไม่ฟ้องไปแล้ว เรื่องที่สอง ให้ประชาชนคนไทยมีสิทธิเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ทุกเรื่อง ก็คือพูดง่ายว่าต้องเปิดฟรีเรื่อง 112 เห็นไหม นี่ไงครับ ไอ้ครับ คุณคิดว่าไอ้เชื่อทรัมป์แม่งรู้เรื่องพวกนี้มาจากใครอ่ะ ถ้าไม่ใช่มาจากไอ้พวก ส้มหรือไอ้พวกอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆ ที่เยี่ยๆแล้วก็หรือว่านักการเมืองประเทศที่อเมริกา ที่ออกมาบอกว่าทำไมประเทศไทยถึงไม่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก มันได้ความคิดไอ้พวกนี้ก็ป้อนเข้าไปป้อนเข้าไปไอ้ทรัมป์ก็เลยบวกเข้าไป ข้อที่สาม มันบอกว่าห้ามไม่ให้ประเทศไทยส่งชาวอุยกูร์กลับไปที่ประเทศจีนมันมาสั่งเรานะ เดี๋ยวฟังก่อนฟังก่อน อุยกูร์มันไม่ใช่ผู้ลี้ภัยในประเทศไทย มันเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ไม่มีสถานภาพของผู้ลี้ภัยเลย เพราะฉะนั้นแล้วจะเห็นได้ชัดว่า ไอ้การมันต้องการใช้พังงาตั้งฐานทัพเรือ เพื่อเลื่อนกองทัพเรือขึ้นมาเพื่อบล็อกช่องแคบมะละกาช่องแคบมะละกาเป็นช่องแคบของการส่ง น้ำมันเข้าไปผ่านทางจีน ตอนนี้มีคนที่มาโวยวายมากเรื่องภาษีไอ้ทรัมป์ขึ้นภาษี ตลกมาก ไอ้คนที่โวยวายคือคนที่มีผลประโยชน์ นายกสมาคมผู้ส่งออกโน่นนี่นั่น บอกเราส่งออกไปที่อเมริกามูลค่าล้านกว่าล้านบาท 30-40 billion ดอลลาร์ 40,000 ล้านเหรียญสหรัฐ คำถามมีอย่างนี้ ถ้าคนที่จะเจ็บตัวเนี่ยไม่ใช่ของพวกเรา300,000 กว่าล้าน 300,000 กว่าล้านเนี่ยเราดูแลเราเองได้ แต่เป็นพวกมันใช่ไหม แล้วมาเดือดร้อนเหี้ยอะไรล่ะ ไม่ต้องเดือดร้อนเลย โอ้ยกระโดดโลดเต้นใหญ่ ตายแล้วเราไม่ต้อง เฮ้ย ถ้ากูต้องแลกกับในการช่วยพวกมึง เพื่อให้เขาลดภาษีให้มึง กูต้องแลกกับการที่ กูให้โอกาสมึงสามารถวิพากษ์วิจารณ์ 112 ได้ ตั้งฐานทัพเรือที่พังงาได้ส้นตีน เข้าใจอย่างพี่น้อง เวลามึงกำไรมึงไม่เคยแบ่งประเทศไทยเพราะว่ามึงไม่ต้องเสียภาษีนี่ ประเทศไทยจะสูญเสียใช่ดิ ก็ประเทศไทยตั้งแต่มีการลงทุนมา แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยนอกจาก แรงงานไทย